What's happening?
ผ่านไปแล้วกับงานเปิดตัวภาพยนตร์โครงการ สตาร์อัพ โน คอร์รัปชั่น ภาพยนตร์เสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม ผ่านเรื่องราวของการทุจริตคอร์รัปชัน ซึ่งมีแก่นเรื่องหลักผ่านธุรกิจร้านกาแฟ ซึ่งเป็นซอฟต์พาวเวอร์นำแสดงโดยสายป่านอภิญญา แม็กกี้อาภา ต๊อกสุภกร อาร์ตี้ธนชัดกำกับโดยลงกุลชาติ
คอนเซปต์ภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับเราก็คือเอาเรื่องของสังคมปัจจุบันนะครับโดยเฉพาะพวกวัยรุ่นนะครับวัยทำงานพวก first jobber อะไรเงี้ยเอามาใส่ในเรื่องนี้ด้วยนะครับที่แรกเราตั้งว่าสตาร์ทอัพแต่เราเอาตัว T ออกนะครับเป็นสตาร์ทอัพนะครับเอาประวัติชีวิตย่อๆเอาคดีหลายคดีมาย่อๆเรามารวมกันแล้วก็นำเสนอเป็นสื่อบันเทิงนะครับเป็นสาระผสมบันเทิงครับ
ภาพยนตร์เรื่องนี้จะสร้างแรงบันดาลใจให้เรากล้าที่จะต่อสู้กับการทุจริตทุกรูปแบบ โดยมีสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ เป็นที่พึ่งของประชาชน
What's happening?